สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี หลานน้อย เอฟ ซี บอสโจครับ และก็ศิลปินทุกๆคนนะครับ ทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอาในคลิปนี้นะครับ กับวันจันทร์นะครับ ทางพบกับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ วัน Official นะครับ อาทิตย์แรกวันจันทร์แรก โอ้ หน้าตาดำค่ำครับช่วงนี้ ช่วงนี้ตั้งแต่หยุดยาววันแม่มานะครับ ลงทงลงสวนครับ พอดีไปเฮ็ดหม่องเพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดบ้านสวน เฮ็ดหม่องพัก อ่า ช่วงวันหยุดจั่งซี้นะครับเนาะ เราก็สิได้เลยไปเฮ็ดบ้านสวนไว้นะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดลงคลิปนะครับ กำลังเบิ่งงานนำช่างอยู่ ก็เลยมีเวลามีโอกาสได้ไปถ่ายคลิปเมื่อวานนี่แหละครับ ไปโดมเรา เพราะว่าเมื่อวานเพิ่นมีเตรียม เตรียมซ้อมนะครับสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดมื้อนี้นะครับ แลงนี้แหละครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดมีรับเชิญนะครับ มีรับเชิญของอ่านกนะครับ เสียงวิหก แล้วก็อาอายนะครับเนาะ แล้วก็น้องคอปเตอร์ ส่วนอ่าเมื่อคืนนะครับ หลังจากที่ได้เพิ่นซ้อมแล้วแล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้นั่งเว้าจาเว้าคุยล้อมวงกินข้าวรอบดึกกันนะครับ ในคลิปที่ได้ลงไปแล้วที่พี่น้องเราได้เห็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพิ่นย่างไก่นะครับ ให้พ่อเพิ่นให้พ่อโจพ่อนนท์แล้วก็ให้อ่าแขกที่เพิ่นมาร่วมก็มีแต่ทีมงานเดียวกันนะครับ เมื่อวานทีมงานทางยโสธรนะครับ เพิ่นได้แวะมาหาเพิ่นมากับทางเลขานิวนะครับเนาะ แล้วก็เลยได้เว้าได้จากันได้ได้อ่าบอสก็เลยได้เว้าถึงโปรเจกต์หลังจากไลฟ์สดคืนนี้นะครับ วันที่ สามสิบ นะครับ จะมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งไลฟ์สดกลุ่มปิด แล้วก็สิมีอ่าในการเขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นว่ากินข้าวแลงโซกันใกล้ชิดกันกับศิลปินนักร้องหมอลำทั้งสองวงคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสิได้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี บ้านฮักแต่ละหลัง เอฟ ซี แต่ละคนได้สัมผัส เพราะว่าถ้าออกไปหน้างานจริงๆนะครับ ออกไปหน้างานจริงๆก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกันนะครับเพราะว่ายามเว็นศิลปินน้องๆเพิ่นก็ได้พักผ่อนตกแลงมาเข้าหลังเวทีก็ต้องเตรียมตัวเพื่อที่แสดงอ่าทำการแสดงบอสโจเพิ่นก็เลยมีโปรเจกต์ว่าอ่าช่วงที่เราปิดฤดูกาลพอมีเวลาช่วงซ้อมช่วงหยังถือว่าจัดมีตติ้งให้ เอฟ ซี แต่ละคนพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ของวง เอฟ ซี ของศิลปินนะครับได้มากินข้าวพูดคุยกันอารมณ์เหมือนบรรยากาศโต๊ะจีนงานแต่งสิไหมครับพี่น้องเหมือนกับมาเสร็จเสร็จจากงานแล้วก็ฉลองเฉลิมฉลองฉลองงานแต่งแบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวย่างทักทายอ่าแขกนำโต๊ะจั่งซี้เหมือนกับเออศิลปินดาราศิลปินนั่นนักร้องหมอลำเราก็สิได้ย่างหาถ่ายรูปนำพ่อๆแม่ๆทุกโต๊ะแต่ละคนไปนะครับสัมผัสบรรยากาศข้างบนก็แสดงไปอ่าไผแสดงไผบ่มีคิวแสดงก็มานั่งร่วมโต๊ะร่วมวงกับอ่ากลุ่ม เอฟ ซี ของตัวเองจั่งซี้ครับถึงเวลาก็ขึ้นไปแสดงก็ประมาณนั้นนะครับถือว่าจะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอบอุ่นมากนะครับตามที่คุยโปรเจกต์กับบอสโจเมื่อคืนนะครับถือว่าเป็นเป็นภาพที่แล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งกับผมผมผมในความคิดของผมเนาะก็ถือว่าจะได้ละลายพฤติกรรมละลายพฤติกรรมเข้าหากันก็คือทั้งศิลปินแล้วก็ทั้ง เอฟ ซี บางคนก็อ่าเป็น เอฟ ซี ศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบบางเทื่อยังคันได้สัมผัสยังคันได้มาใกล้ชิดคันได้มาอ่าเว้าจาพูดคุยหรือร่วมวงกินข้าวกันจั่งซี้ก็จะได้มีโอกาสนี้เดี๋ยวจั่งใดรอติดตามรายละเอียดนะครับรายละเอียดทางเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทางบอสโจเพิ่นสิได้ลงรายละเอียดนะครับว่าโต๊ะเท่าไหร่อะไรยังไงช่วงเวลาไหนมีกิจกรรมใดแน่นะครับเดี๋ยวเราก็จั่งมารอเบิ่งรอลุ้นกันนะครับอ้าวแล้วอีกเรื่องนึงนะครับแลงนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วก็จะเปิดตัว นางเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์มารอลุ้นกันว่านางเอกคนนั้นคือไผนะครับคือไผสิตรงตามใจที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คิดไว้บ่หรือสิเป็นผู้ใดคนเก่าที่มีอยู่แล้วหรือคนใหม่เลยที่มาใหม่ๆหมาดๆเฮาก็มารอลุ้นไปพร้อมกันนะครับถือว่าอ่าเป็นอ่าเพิ่นเอิ้นว่าเป็นขุมกำลังใหม่แล้วก็ในเป็น ภาพลักษณ์และก็นักแสดง ที่จะเข้ามารับบทบาทใหม่ในฤดูกาลนี้ จะในกับมารอ ลุ้นเบิ่งนำกันนะครับหรือเม่นมาได้นะครับ มีในใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มีในใจว่า อ่า สิเป็นไผที่คิดไว้ในใจก็ มา ไอ้ เม่นเข้ามาได้ในคลิปนี้นะครับ จังได๋ก็เม่นมาคุยกันนะครับว่าจิถือใจเป็น ไผคนนั้นสิเป็นไผเดี๋ยวก็มารอเบิ่งตอนแลงๆนะครับว่าจะเป็นไผ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาเว้าถึง ในเกี่ยวกับบรรยากาศแล้วก็ฝากนะครับ แลงนี้ กลุ่มปิดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับทักเข้าไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับตอนนี้ก็ มี แอดมินนะครับแอดมินเพิ่น อ่า รอดึงเข้ากลุ่มนะครับก็ ทักเข้าไปได้นะครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ นะครับ เอาจังได้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ กับไลฟ์สดกลุ่มปิดวันนี้ ส่วนนี่ครับบรรยากาศ ที่ว่าการอำเภอ กำมะลาไสยถือว่า เป็น ข่าวดีสำหรับทีมงานพี่น้อง เอฟ ซี ทางกำมะลาไสยนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้ งานประเพณีงานแข่งเรือครับหน้าที่ว่าการอำเภอกำมะลาไสย เดิมที่นะ ก็ เป็น กำหนดการที่ วางไว้ก็คือยี่สิบเอ็ดนะครับเดิมที่ยี่สิบเอ็ดก็ จะเป็นของ ลำเพลินโชว์นะครับที่ทาง เพจทางผู้จัดเพิ่นลงไว้ก็เลย มาได้เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันที่ยี่สิบเอ็ดแทนนะครับ เป็นงานประเพณีงานแข่งเรือ งานประจำปีนะครับงานระดับจังหวัดจัดที่สนามแข่งเรือ แข่งเรือยาวสนาม ข้างที่ว่าการอำเภอกำมะลาไสยนะครับแม่น้ำเปล่านะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ นะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็น วันสุดท้ายของงานชมฟรีนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มวง นะ เราก็มารอชมกันนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับกลับมาบอกทักทายพ่อแม่ เอฟ ซี ในช่วงคลิปแรกของช่วงเช้าไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่องสอหนุ่มทะเบียนเจียว Official นะครับเมื่อคืนแซ่บหลายเด้อครับอีหลาย่างไก่ให้กินนะครับ อุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าใส่อันใดสิมีให้หลาย่างให้ซอยย่างมีบ่ว่าซั่นเพิ่นมาถามเพิ่นเข้ามาย่างให้ เอาก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นครับเมื่อคืนเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตาม รับชมนะครับเจอกันในคลิปหน้า แล้วก็ตอนแรกเจอกันครับกลุ่มปิดแล้วผมก็จะไปเห็นอีหลาเพิ่น อยากกินเมนูหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเลิกงานก็สิได้ซื้อเข้าไปเฮ็ดสู่เพิ่นกินนะครับ เป็นเมนูใดเดี๋ยวคอยติดตามครับ อ่ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ